ต่อไปหนังสือระบบนิยามรวมเรื่องสั้น ไม่นิยมให้ใช้เลขหมู่ โดยจะใช้อักษรแทนนะคะ เช่น FIC เป็นหนังสือนวนิยายภาษาอังกฤษนะคะ FIC ใช้แทนหนังสือนวนิยายภาษาอังกฤษ นจุด นหนูจุดใช้แทนนวนิยายหนังสือภาษาไทย S จุด C จุดใช้แทนหนังสือรวมเรื่องสั้นภาษาอังกฤษ Short Story Collection ลจุดสจุดใช้แทนหนังสือรวมเรื่องสั้นภาษาไทยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รวมเรื่องสั้นของมาลัยชูพินิจ วิธีการเขียน ลจุดสจุดมนะคะ มก็คือมาลัย รวมเรื่องสั้นนะคะ นหนู หนังสือเรื่องนวนิยายสี่แผ่นดินโดยคึกฤทธิ์ปราโมช วิธีการเขียนก็คือ นหนูนวนิยาย คึกฤทธิ์ปราโมช คึกฤทธิ์ปราโมชคอควายนะคะ เลข การลงเรียกเลขหนังสือนะคะ หนังสือชื่อเรื่องเดียวกันผู้แต่งเดียวกันในห้องสมุดมีหลายเล่ม ให้ใช้เลขลำดับเล่มที่เพิ่มเข้าไปในภาษาไทยเป็นอักษรฉอฉิ่งจุดฉบับที่ภาษาอังกฤษอักษร C Copy เช่น 028.7 หนังสือบรรณารักษ์เบื้องต้น อักษรย่อบอใบไม้ ข้างหนังสือสจุดบจุดโดยสุทธิลักษณ์อำพันวงศ์ อักษรย่อของสุทธิลักษณ์ก็คือสอเสือนะคะ เล่มที่8ชอชิงในวงเล็บชอจุดนะคะ เลขเรียกหนังสือเป็นชุดอักษรย่อ ที่ใต้อักษรย่อหมวดหนังสือจะใช้เลขลำดับเล่มที่เลขที่ไทย ใช้ชอชิงจุดเลขที่ในวงเล็บ หนังสือภาษาอังกฤษใช้ V volume นะคะ เช่น 202 หนังสือหมวดบรรณารักษศาสตร์แต่งโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเล่มที่2นะคะ วิธีการเขียนเขียนแบบนี้นะคะ 202 จบ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเล่มที่2ชจุดนะคะ การเรียงหนังสือบนชั้นปฏิบัติดังนี้ เรียงลำดับจากเลขหมู่น้อยไปหามาก ตั้งแต่ 001 ถึง 900 999 นะคะ จากซ้ายไปขวา ถ้าหนังสือเลขเดียวกัน ให้จัดเรียงลำดับอักษรของชื่อผู้แต่งคนเดียวกัน ให้เรียงลำดับอักษร เช่น หนังสือเรื่องเดียวกัน แต่งเรื่องเดียวกันให้เรียงลำดับนะคะ ให้เรียงลำดับเล่มที่หรือ volume นะคะ volume ก็คือ V นะคะ หนังสือชุดมีหลายเล่มให้เรียงลำดับลอลิงจุดหรือ V จุดนะคะ หนังสือนวนิยายรวมเรื่องสั้นแยกไว้ต่างหากนะคะ หนังสือภาษาไทย หนังสือภาษาอังกฤษที่มีเลขหมู่เดียวกัน ให้เรียงหนังสือไทยขึ้นก่อนนะคะ การจัดหมวดหมู่โสตทัศนวัสดุจัดได้ 3 แบบนะคะ ให้ใช้เลขหมู่เดียวกันกับหนังสือ จัดเรียงตามลำดับเลขหมู่ 2 ใช้อักษรย่อและทะเบียนแทนวัสดุต่างๆ เช่น F ย่อมาจากฟิล์มภาพยนตร์ FS ย่อมาจากฟิล์มสคริปต์ภาพเลื่อน MA แมปแผนที่ MIC ไมโครฟิล์ม PD โฟโนไรแผ่นเสียงนะคะ PD PT โมโนเทปบันทึกแถบบันทึกเสียงนะคะ S สไลด์ภาพนิ่งนะคะ การแบ่งหมวดหมู่ของหนังสือหมวดใหญ่ในแบบ LC นะคะ มี 20 หมวดหมู่ ความรู้ทั่วไป ปรัชญา ประวัติศาสตร์ อเมริกา ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ Law กฎหมาย Education การศึกษา Music ดนตรี Fine Art วิจิตรศิลปะ Language and Literature ภาษาและวรรณคดี Science วิทยาศาสตร์ Medicine การแพทย์ Agriculture อังกฤษ Agriculture เกษตรศาสตร์ Technology เทคโนโลยี Military Science ทหาร นาวิกศาสตร์ Science นาวิกศาสตร์ Biology and Library Science บรรณานุกรมและบรรณารักษ์นะคะ LC การจัดหมวดหมู่ A แบ่งออกเป็น 10 หมวดหมู่นะคะ AC รายงานชุมนุมนิพนธ์ AE สารานุกรม AG หนังสืออ้างอิง AI ดัชนี AM พิพิธภัณฑ์ AN Newspaper OP Periodical วารสาร AS Society Stadium สมาคม AN Yearbook Directory Yearbook Directory หนังสือรายปี AZ History of the Science in Natural Scientific Learning ประวัติศาสตร์ทั่วไปค่ะ ประวัติวิทยาศาสตร์ทั่วไป การเขียนหมวดหมู่ของระบบ LC นิยมใช้ 3 วิธีนะคะ เขียนเลขหมู่หนังสือใช้บรรทัดแรก หนังสือที่ไปแต่งเป็นบรรทัดที่ 2 เช่น HM51 ถ้าเลขหมู่มีตัวอักษรอยู่รวมกัน ให้เอาตัวอักษรมาไว้บรรทัดที่ 2 ด้วย เช่น HM51 H2 H6 HF 5681 A 2 L8 นะคะ